ผมตัดให้ดูนะนี่ ถือมือเดียวก็ยังไหวนะฮะแต่ว่ามันจะหนักนิดนึงนะไอ้ที่มันหนักคือมันหนักแบบนี้แหละ เนี่ยฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes Review นะครับวันนี้เราจะมารีวิว item ที่ทุกบ้านที่มีสวนไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่นะครับต้องมีทุกคนนั่นคือเครื่องตัดหญ้าครับแต่ไอ้เครื่องตัดหญ้าแบบโบราณใช่ไหมที่เป็น2จังหวะ4จังหวะที่มันต้องเติมน้ำมันนะแล้วก็สตาร์ทมือนะหลายๆคนก็คงเคยเห็นนะ อันนั้นเนี่ยค่อนข้างเปลืองน้ำมันนะในยุคน้ำมันแพงเนี่ยไม่ไหวเลยแล้วก็ไหนจะเสียงดังไหนจะสร้างมลพิษนะเหม็นด้วยผมก็เลยไม่อยากใช้แต่วันนี้เราเลยมานำเสนอนี่ครับเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบไฟฟ้านะครับหลายคนสงสัยนะครับว่ามันจะตัดได้จริงไหมมันจะแรงพอหรือเปล่า มันจะตัดขาดไหมนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูแต่ว่าให้ดูกันเบื้องต้นก่อนนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับความแรงเนี่ยมัน 20,000 รอบต่อนาทีนะถือว่าก็แรงพอสมควรนะครับในชุดมันก็จะมีอย่างนี้ครับอันนี้มันยืดหดได้นะนี่ เห็นปะยืดสุดได้เลยนะจับอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นตัวกดนะประมาณนี้นะครับพอมันจะมีตัวนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีที่ชาร์จแบตนะฮะก็ปกติครับที่ชาร์จแบตก้องแก๊งหน่อยนึงนะ จะเป็นไฟแดงถ้าแบตยังไม่เต็มแล้วก็เขียวถ้ามันเต็มนะครับปกติ แบตเตอรี่นะครับนี่ที่เขาให้มานะครับตัวนี้จะเป็น ของ Royal Gadget นะครับ 43,900 แอมป์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ปริมาณสวนในบ้านผมเนี่ยชาร์จเต็มครั้งหนึ่งนะ ตัดได้ 5-6 รอบอะแล้วก็ที่เขาแถมมันก็จะมีเนี่ยฮะตัวบังกันหญ้ากระเด็นใส่หน้าส่วนใบมีดนะฮะผมใช้เป็นของเป็นพลาสติกนะคือมันใส่แบบเหล็กได้นะครับเนี่ยมันจะมีเห็นไหมหัว ใส่แบบเหล็กได้ ใส่แบบพลาสติกได้ผมบอกเลยว่าพลาสติกก็ตัดหญ้าตามสวนบ้านทั่วไปขาดครับมันดีกว่าเหล็กยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับเดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันดีกว่าว่ามันตัดหญ้าขาดจริงไหมการประกอบนะมันก็ไม่ยากนะครับทำได้เองทุกคนเลยครับอันดับแรกเลยนี่นะ มันจะเป็นหัวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ นี่สวมนี้ไปก่อนเป็นฮูดเรียกว่าฮูดแล้วกันนะฮะตัวครอบนะครับอาจจะสกปรกนิดนึงนะผมยังไม่ได้เช็ดนะแค่คือใช้มาสักพักก็ละเลยถึงเอามารีวิวนะฮะ พอใส่นี่เสร็จใช่ไหมแล้วก็ใส่ไปอันเนี้ยมันค่อนข้างจะบี เบี้ยวเบี้ยวหน่อยนะเพราะว่าผมใช้มานานละผมสั่งตัวใหม่มาอยู่แต่แค่นี้ก็ยังตัดได้อยู่นะโอเคแล้วก็ครอบ แหวนไปปกติครับหมุน อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะไม่แน่นมันค่อนข้างแน่นอยู่นะฮะในการหมุนได้ใช้มือก็ได้ครับแต่อย่าให้แน่นเกินนะเพราะว่ามันจะหมุนยากก็นิดหน่อย ให้มันพอหมุนได้นะฮะ โอเค อ่ะ มันไม่หลุดแน่นอนนะไม่ต้องกลัวนะฮะ โอเคอ่ะ แล้วเราก็ เสียบแบตปกติเลยใช้ได้ทุกคนครับผู้หญิงก็ใช้ได้ครับแฟนผมก็เคยตัดเองอยู่เหมือนกันนะนี่เรียบร้อย นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูนะ เป็นไง หมุนได้เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับตอนตัดหญ้าว่าตัดตรงไหนแล้วมันขาดไหมนะฮะนี่นะฮะตัดให้ดูเลย ถือมือเดียวก็ยังไหวนะฮะแต่ว่ามันจะหนักนิดนึงนะไอ้ที่มันหนักคือมันหนักแบบนี้แหละ เนี่ยฮะ ตัดขาดนะครับผม คือถ้าใครอยากได้แบบคมๆมากๆหน่อยเนี่ยก็ไปใช้แบบใบเลื่อยเหล็กได้นะครับมันจะมีให้มันจะใช้เหล็กได้นะ ผมไม่ได้ต้องการคมมากนะผมจะบอกว่าข้อดีของใบมัดพัดแบบพลาสติกคืออะไรบางทีเนี่ยครับบ้านคนจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างบ้านผมจะเป็นอย่างนี้มันกันถ้ามันเป็นเหล็กเนี่ยเวลามันโดนขอบๆอ่ะ มันจะกระเทาะสีกระเทาะอะไรออกหลุดหมดเลยนะครับโดยเฉพาะพวกอย่างอัดบวกเนี่ยฮะมันจะไปโดนนะอย่างพลาสติกมัน ก็ไม่แพงนะครับมันเปลี่ยนได้นะครับเวลาโดนมันก็ไม่ตัดขาดแล้วก็เป็นกระถางเนี่ย มันก็จะช่วยให้ไม่เป็นแตกนะเนี่ยลองดูไปโดนหน่อยก็ได้ เห็นปะ มันก็แค่ดังแต่ว่าไม่แตกนะฮะต่อไปเป็นกระถางพลาสติกก็ไม่แตกนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็ควรจะใช้แบบ สัก20นาทีพักหนึ่งหน่อยพักหน่อยก็ได้นะเดี๋ยวมอเตอร์มันจะร้อนไปนะครับ โอเคนี่นะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวสั้นๆไม่เกิน5นาทีตามสไตล์ช่องเรานะฮะ ใบพัดแบบพลาสติกเรียกว่าตัดได้นะครับบ้านหญ้าทั่วไปแบบมีสวนเล็กๆอย่างเงี้ยตัดได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เงียบด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ทำให้กระถางต้นไม้แตกนะครับเพราะว่าแน่นอนเวลาเราตัดเนี่ยมันจะต้องไปโดนขอบถูกไหมอันนี้โดนก็ไม่เป็นไรครับเต็มที่คือเนี่ยครับใบพัดมันจะบิ่นหน่อยใบตัดมันจะบิ่นหน่อยซึ่งเปลี่ยนได้ครับราคาเนี่ยประมาณ5ใบ 30-40 บาทนี่แหละนะผมดูใน Shopee นะมันถือว่าถูกนะแต่แบบเหล็กเนี่ยมันจะทำให้แบบกำแพงสีลอกผนัง ลอกหรือว่า กระถางต้นไม้แตกอ่ะผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะถ้าสวนเล็กๆแค่นี้แต่ว่า ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยมันก็ ตัดได้ไหมมันตัดได้แต่อาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นหน่อยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นที่ใหญ่ๆแนะนำให้เป็นใบมีดเหล็กดีกว่านะฮะก็เป็น item ที่ บ้านไหนมีสวนดีกว่าแทบจะทุกบ้านต้องมีติดเอาไว้นะถ้าคุณไม่ไปจ้างเขาอะนะฮะแล้วก็แบบที่ใช้น้ำมันมันก็จะค่อนข้างจะสิ้นเปลืองหน่อยนะครับแถมอันนี้ชาร์จทีนึงก็ใช้ได้นานนะผมขอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวนะครับหรือว่าท่านใดมีอะไรที่น่าสนใจก็คอมเมนต์บอกกันไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยครับบ๊ายบาย